ครับคุณหมอครับต้องเกริ่นคุณผู้ฟังให้ทราบก่อนว่าเคสนี้เองผมหยิบมาจากนักฟุตบอลชื่อดังเลยซึ่งเขาออกมาเปิดเผยว่าเขาเคยเป็นโรคนี้ครับมะเร็งผิวหนังและต้องทำการผ่าตัดไปแล้วถึง3ครั้งในการรักษาโอ้เราก็เห็นเขาโหประกอบอาชีพปกตินะฮะไม่เคยเห็นแบบหายไปยังไปไหนมาไหนเลยเอ๊ะเป็นมะเร็งผิวหนังกันได้ยังไงครับที่ใบหน้าแบบนี้ครับคุณหมอ
ครับก็มานูเอลนอยเออร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็คือคุณ นักฟุตบอลท่านนี้เนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่เราเรียกว่าเป็น basal cell carcinoma
ครับ
หรือเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่จริงๆเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุดนะครับ
อืม
คือถ้าพูดถึงมะเร็งผิวหนังเนี่ย มันจะมีทั้งหมดหลายชนิดแต่ชนิดที่เจอบ่อยๆเนี่ยจะมี3ชนิด
ครับ ฮะ
ก็จะมี basal cell carcinoma
ฮะ
มี squamous cell carcinoma แล้วก็จะมีเมลาโนมาที่เป็นตัวที่อันตรายแล้วก็จะแพร่กระจายและทำให้ถึงชีวิตได้
อืม
ถ้าพูดถึงตัวที่เป็น basal cell carcinoma เนี่ยจริงๆมะเร็งตัวนี้เป็นมะเร็งที่เรียกว่าดีที่สุดในมะเร็งทั้งหมด
อืมดีที่สุดหมายความว่าอาการที่ปรากฏนี้มันเบากว่าตัวอื่นใช่ไหมฮะ
เป็น ที่ ใช่ครับเป็นตัวที่เบากว่าตัวอื่นก็คือตัวนี้เนี่ยจะไม่แพร่กระจายไปที่ไหน
อ่า ครับ อ๋อ
ไม่ทำให้ใครเสียชีวิตเป็นแค่เฉพาะที่แต่ว่าโตขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราปล่อยให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่า
อืม
โดนจมูกโดน หน้าตรงไหนก็แล้วแต่ครับ
ครับ เออแล้วพอได้รู้แบบนี้แล้วเนี่ยเจ้ามะเร็งแบบนี้นะฮะเกิดมันมีสาเหตุของการเกิดโรคไหมครับคุณหมอครับ
คือมะเร็งผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะต้องมี2ปัจจัยเป็นหลักนะครับปัจจัยอันดับแรกก็คือเป็น
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็น พื้นฐานพันธุกรรม
อืม
หรือเป็น genetic predisposing factor หรือว่าเขามีพันธุกรรมที่จะเป็นมะเร็งง่ายอยู่แล้วสองเนี่ยก็คือมีปัจจัยที่มากระทบที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งถ้าเป็น basal cell เนี่ยตัวหลักๆเลยก็คือรังสีอุลตราไวโอเลตจากแสงแดด
อืม อืม ครับ
ที
ค่รับ
ทำให้มีการ burn ของผิวหนัง
อืม
ซึ่งมันก็มีความต่างนี้นะครับก็คือ
ครับ
ถ้าพูดถึง basal cell เนี่ย ถ้าเคย burn สักครั้งหนึ่ง
อืม
แรงๆในระดับที่ผิวลอกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เป็นละ
อืม
แต่ในขณะที่ถ้าเป็น
ครับ
squamous cell เนี่ย มันมักจะเป็นการโดน รังสี อัลตราไวโอเลตที่แบบเรื้อรังแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปมากกว่า
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็นเมลาโนมาเนี่ยจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้
อ๋อ
ครับ
เออ
ก็คือถ้าพูดถึงมะเร็งผิวหนังของมานูเอล นอยเออร์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นชนิดที่โดนแสงแดดในถึงขั้นที่ burn
อืม
แต่อาจจะจำนวนครั้งไม่มาก
ครับ
เช่นตอนเด็กๆโดนสักครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสแหละพออายุมากขึ้น
อืมคือมันสะสมนานเหรอครับถึงกว่าจะปรากฏ
คือมะเร็งผิวหนังเนี่ยการที่มันเป็นมะเร็งเนี่ยก็หมายถึงว่าเซลล์มันมีความผิดปกติใช่ไหมครับมันมีการแบ่งตัวที่ผิดปกติ
ฮะ อืม
มีการควบคุมของการแบ่งตัวที่ ไม่ตรงไปตรงมา
ครับ
ทำให้มันโตขึ้นโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้พวกนี้มันก็จะเกิดจากการที่เหมือนกับ
อืม
genetic มันค่อยๆ mutation ไปทีละจุดสองจุดจุดสองจุด
อืม ครับ
ครับ ไอ้ครั้งหนึ่งที่มันเคย โดน sunburn ตั้งแต่ในอดีตเนี่ย
อือฮึ
มันก็อาจจะส่งผลจนถึงปัจจุบันพออายุมากขึ้นแล้วทำให้มันเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดนี้ ก็ได้ครับ
อืม มันมีโอกาส จากหลากหลายกระบวนการแต่แน่นอนละมันเกิด จาก แสงแดดใช่ไหมรังสีอัลตราไวโอเลต
ใช่ใช่เกิดจากแสงแดดอุลตราไวโอเลตใช่ครับ
อ่าฮะโอ้โหเออ เป็นเพราะอะไรครับอยู่ดีๆก็คือเดินใช้ชีวิตปกติ ก็เสี่ยงกับการโดนอัลตราไวโอเลตจากแสงแดดนี้ได้หรือว่ามันต้อง ไปลักษณะของฝรั่งอ่ะที่เราผมเห็นบ่อยๆครับพี่อ่านคุณหมอ
ครับ
เรื่องของอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยมันเชื่อมกันไหมครับหรือว่ามันเป็น
ใช่ใช่
มาเพราะจากอะไรดี
เชื่อมครับถ้าพูดถึง basal cell carcinoma ตัวนี้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับ การโดนแสงแดดในระดับที่มีการ
อืม
burn
อืมฮึครับ
ก็คือผิวลอกดำคือ มันจะค่อนข้างรุนแรงมากในการที่จะโดนที่จะเป็นครับ
อืม ครับ อืมการ burn เหมือนกับว่าลักษณะคล้ายๆกับที่เราไปทะเลแล้วก็เล่น
ใช่ไปทะเล
น้ำทะเลเจอแสงแดด กัดผิว
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอฮะอ๋อ
แสบแดงกลับมาจากทะเลแล้วรู้สึกว่ามันดำไปเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นความเสี่ยง
อ๋อไม่ใช่
แต่ถ้าโดนเล็กๆน้อยๆขับรถออกจากรถเข้าไปที่ทำงานแล้วก็กางร่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่มันพวกนี้พวกอย่างนั้นไม่ได้เสี่ยงกับมะเร็งชนิดนี้ครับ
อ่าฮะ
อืมครับ
อ๋อ
คุณหมอครับผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าไอการโดนแสงแดดเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปก็มักจะได้ยินเรื่องของฝ้า ถ้าเกิดแบบโดนแดดนานๆอะไรเงี้ยเรื่องของฝ้าอันนี้เนี่ยพอฝ้ากับมะเร็งผิวหนังเนี่ยมันเป็นชั้นคนละชั้นกันหรือว่ามันเป็นชั้นเดียวกันหรือว่า มันสอดคล้องกันไหมครับคุณหมอครับ
อืม
มันจะว่าสอดคล้องก็มีความสอดคล้องครับเพราะคือจะว่าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวคือฝ้าเนี่ยมันเป็นจากการที่เซลล์เม็ดสีมันสร้างเม็ดสีผิดปกติ แต่แน่นอนครับคนที่เป็นฝ้ามันก็สัมพันธ์กับการที่โดนแดดมากผิดปกติหรือโดนแดด ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกับมะเร็งผิวหนังแต่คือตัวมะเร็งผิวหนังเนี่ยมันเป็นจากเซลล์ที่สร้างผิวหนังเป็นจากตัวเคราติโนไซต์
อืมครับ
ในขณะที่ฝ้าเนี่ยมันจะเป็นเมลาโนไซต์เป็นเซลล์สร้างเม็ดสีมันจะคนละเซลล์กัน
อืม
แต่ถามว่าคนที่เป็นฝ้า สัมพันธ์กับการที่มีมะเร็งผิวหนังไหม คำตอบคือฝ้าไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังฝ้าไม่ได้เกี่ยวกับมะเร็งผิวหนัง
อืม
แต่แน่นอนคนที่เป็นฝ้าก็คือคนที่กลุ่มคนที่โดนแสงแดดมากกว่าปกติระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของมะเร็งผิวหนังมันก็มากกว่าคนปกติครับ
อืมไม่ได้เป็นไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังแต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่มากกว่า
ครับ
ได้ในอนาคต
ครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นคนไทยเนี่ยก็คือ ระบบ ของผิวหนังระบบของการสร้างเม็ดสีเนี่ยมันดีกว่า
ครับ อืม
ฝรั่งพอสมควรครับเพราะฉะนั้นมะเร็งผิวหนังเราก็จะเป็นน้อยกว่า
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับใช่
ยังไงครับมันเป็นเพราะพันธุกรรมหรือว่าเป็นเพราะเรื่องของ
มันเป็นเพราะพันธุกรรมครับแล้วก็เป็นเพราะชนิดของผิวหนังฮะคือถ้าผิวหนังของคนเราทั่วโลกเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็น7ชนิด
อืม อืมครับ
ตามความสามารถในการ โดนแดดแล้วก็ความสามารถที่แดดจะทำให้ผิวหนังไหม้
ครับ
ชนิดหนึ่งชนิดที่2เนี่ยก็คิดถึงภาพฝรั่ง ผิวขาวผมบลอนด์
อืมครับ
พวกนี้ก็จะเบิร์นง่ายออกไปแดดก็แดงเนี่ยฮะ
อืม
ชนิดที่3นี่ก็คือคนไทยที่ขาว
ครับ
ๆชนิดที่4เนี่ยก็คือคนไทยที่ผิวดำหน่อย
อืมครับ
ชนิดที่5นี่ก็ต้องเป็นคนใต้หรือเป็นระดับอินเดียอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ชนิดที่6ที่7ก็จะเป็นพวกแอฟริกันนะฮะ
อืม ครับ
ก็ มันก็จะสัมพันธ์กับความดำแล้วก็สัมพันธ์กับความสามารถในการโดนแดด
อืม
ในขณะที่จริงๆชนิดที่3ที่4เนี่ยเป็นชนิดสีผิวที่ผมคิดว่าดีที่สุดคือไม่ได้ดำ แต่ก็ไม่ได้โดนไม่ได้ไหม้จากการโดนแดดก็จะเป็นชนิดสีผิวที่ ไม่ค่อยจะเป็นมะเร็งผิวหนังสักเท่าไหร่
อืมโอ้โหคือนี่มองมองไปมองมานี่คือลักษณะของเชื้อชาติสีผิวของพันธุกรรมพื้นถิ่นสัญชาติของตัวเอง พื้นถิ่นยุโรปเอเชียนี่โอ้โหมีผลต่อโรคนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เอาแล้วอย่างนี้กรณีที่แบบเอ้ยคนที่แบบ รักสวยรักงามอยากผิวขาวผิวใสอย่างนี้มันจะ มันจะ มันจะ มีโอกาสที่จะ
มันจะทำให้เป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นไหมไม่
ไปเซอร์ เออ
โดยปกติในวิธีการมันขึ้นอยู่กับวิธีการที่ทำให้ขาวอะครับ
ครับ
คือถ้าเป็นในกลุ่มของที่เขาเพิ่ม antioxidant เข้าไปทาครีมกันแดด หลบแดดดีๆพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ทำให้เสี่ยงมะเร็งผิวหนังเพิ่มเพราะว่า มันทำให้ขาวโดยการที่เราลดปัจจัยที่จะทำให้ผิวดำ
อืม อืม
ครับ
อืมเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ใช่ครับ
อ่าฮะครับแล้ว และ ครับคุณหมอตอบได้เลยฮะ
แต่ถ้าเป็นให้ทำให้ขาวโดยการฟอกสีหรือทำให้สีมันขาวผิดปกติแล้วก็ยังโดนแดดอะไรเงี้ยครับความเสี่ยงมันก็อาจจะเพิ่มมากขึ้น
อ่าอ่าอา อ๋ออ่ะก็มีแบ่งเป็นกรณีนะฮะแบ่งเป็นกรณีไป อ๋อ
ใช่
เออเออมันก็มีข้อสังเกตแล้วก็ข้อระมัดระวังให้กับคนที่ อาจจะแบบอยากมีผิวขาวนะแล้วก็ไปทำในลักษณะของ มันมีทั้งหลายๆอย่างนั้นเดี๋ยวนี้สูตรทำผิวขาวอ่ะ
ครับ ใช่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 ครับ
<laughs> เออนะครับคุณหมอก็เตือนแล้วนะ
ถ้าเป็นสูตรหลบแดด
อืม
ให้ antioxidant เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับ
จับ แต่ถ้า
แต่ถ้าเป็นพวกฟอกสีหรือว่าทำอะไรที่แบบ ทำให้ผิวบาง
ฮะ
ทาสเตียรอยด์ทาประหลอดอะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยก็ พวกใช้ครีมผิดกฎหมายเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อ่าใครที่ไปใช้แนวแนวนั้นก็ฟังไว้นะครับถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันลักษณะของโรคมะเร็งผิวหนังแบบนี้ครับคุณหมอต้องบอกก่อนเลยต้องถามต่อเลยว่าอาการของเขาค่อนข้างที่จะส่งผล ต่อการใช้ชีวิตไหมครับมีความส่งผลในการใช้ชีวิตหมายความว่า มันจะปรากฏอาการยังไงบ้างรวมถึงมันจะมีแสดงอาการเรื่องของเจ็บป่วยยังไงบ้างไหมครับคุณหมอครับ
เข้าใจครับคือ ในมะเร็งผิวหนังชนิดนี้เนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจะเป็นตุ่มแดง
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะเป็นตุ่มดำคนไทยชอบคิดว่าเอ้ยมันเป็นไฝขึ้นใหม่
อืมครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะเห็นว่ามันเป็นตุ่มแดงเนี่ยทีนี้มันเป็นอะไรที่มันแทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันเลยครับคือน้อยมาก
อืม ฮะ
คือเคยมีคนไข้บางคนที่มีมะเร็งผิวหนังชนิดนี้มาเป็นหลักประมาณสัก8 ปี 10 ปีแล้ว ก็มี
ครับ
เขาบอกว่าไฝเม็ดนี้มันขึ้นมาตั้งนานแล้วคุณหมอจะมาว่าเป็นมะเร็งผิวหนังได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าแพทเทิร์นมันเป็นมะเร็งผิวหนังแล้วมันก็เป็น
เออ อืม อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถือว่ามันกระทบกับชีวิตประจำวันน้อยมากแล้วก็
ครับ
ไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงรุนแรงอะไรสักเท่าไหร่
อืมมีข้อสังเกตไหมครับที่เราจะตรวจสอบดูว่าเอ้ยอันนี้เป็นมะเร็งแล้วนะเป็นมะเร็งผิวหนังแล้วนะต้องระมัดระวังแล้วนะหรือยังไงฮะ
ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยถ้ามีตุ่มขึ้นใหม่ตุ่มดำขึ้นใหม่ที่ใบหน้าหรือบริเวณที่โดนแสงแดดเนี่ย
ครับ อืมอืมครับ
ก็ต้องให้สงสัยเสมอครับว่ามันจะเป็นอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า โดยเฉพาะขึ้นใหม่มาเร็วๆใน3
อืม
เดือน 6 เดือนเนี่ยแล้วมันก็มีตุ่มขึ้นใหม่
อืม
จาก2 มิลเป็น3 มิลเป็น4 มิลเป็น5 มิลอะไรเงี้ยครับต้องสังเกตละ
อืมหมายความว่ามันจะมีลักษณะของการขยายตัวเอง
ใช่มีลักษณะ
ที่สังเกตได้ชัดเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
บริเวณไหนที่เป็นบ่อยสุดใบหน้า
ใบหน้าครับถ้า basal cell นี่เป็นใบหน้าเป็นหลักนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่าเออ แล้วมันจะรักษาได้ไหมครับคุณหมอ
พวกนี้เราก็รักษาโดยการตัดครับ
ตัดเลย
ครับ
อ่าฮะยุ่งยากไหมคุณหมอไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือถ้าสมมุติว่าจุดมันเล็กเนี่ย
ครับ
การตัดก็ไม่ยุ่งยากครับมันก็คือตัดปุ๊บแล้วก็เย็บติด
อืม
แต่ทีนี้ความยุ่งยากของการรักษามะเร็งผิวหนังชนิดนี้เนี่ยมันก็คือถ้าก้อนมันใหญ่มากขึ้น
อืมอืมครับ
หรือมันอยู่ในจุดที่มันไม่มี พื้นที่ที่จะให้ตัดเช่นรอบจมูกรอบปากรอบตา
อืม อืม
พวกนี้ก็จะเริ่มเป็นปัญหาแล้วครับเพราะว่าถ้าตัดเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับเสียโฉมหรือว่า
อืม
ตาปิดไม่ได้หรือว่าจมูกแหว่งอะไรเงี้ยครับพวกนี้ก็จะเริ่มมาเป็นปัญหาแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นที่แก้มที่คางหรือว่าจุดอื่นๆตามตัวที่มันเรามีพื้นที่ให้ตัดพวกนี้ก็ง่ายมากเลยครับก็ตัดชึบเย็บติดก็หายแล้ว
ครับ อืมอ๋ออ๋ออ๋อคุณผู้ฟังจะได้แบบมีกำลังใจนะเผื่อว่าเออเจอลักษณะอาการแล้วจะได้แบบ
ครับ
ไปพบคุณหมอดีกว่าได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ย ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้มันนานก็ไม่ดีนะคุณหมอเนาะ
ครับ
ใช่ยิ่งปล่อยไว้นานมันก็จะยิ่งโตมากขึ้น
ฮะ
อืม
การตัดก็จะยิ่งลำบากขึ้นในขณะที่ถ้าเราเจอตั้งแต่ตุ่มเล็กๆเนี่ยการตัดก็จะง่ายมาก
ฮะ อ่า
อืมครับ คุณหมอครับแล้วอย่างนี้วิธีป้องกันนะครับ
อ่า
ถ้าเราอยากจะป้องกันมะเร็งผิวหนังเนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง
ครับ ครับก็หลบแดดทาครีมกันแดดกางร่ม
อืม
ระวังถ้าสมมติว่าเห็นตุ่มไหนสังเกตมันคอยสังเกตตัวเองถ้ามี จุด บนหน้าจุดบนผิวหนังที่ขึ้นมาใหม่ๆและโตเร็วในช่วงเวลาสัก3
ครับ
เดือนก็ให้รีบไปหาหมอถ้าทำได้ตามหมดพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ ต่อให้เป็นก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันมากมาย
อืมครีมกันแดดจำเป็นไหมฮะที่เราต้องใช้
ครีมกันแดดจำเป็นครับครีมกันแดดจำเป็นเพราะฉะนั้นเพราะว่าโรคนี้มันมีสาเหตุมาจากแดดเพราะฉะนั้นการกันแดดก็จำเป็นเสมอฮะ
บ้านเรานี่คุณหมอพอจะแนะนำได้ไหมควรจะใช้ ระดับ pH
SPF
เท่าไหร่
คือถ้าสมมติว่าออก ต้องมีช่วงที่ออกแดดเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะ
อืม
SPF มากกว่า50ขึ้นไปครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในร่มตลอดจะสัก30ก็พอไหวครับ
อืมอ่าก็ถือว่าเป็นผมตัวผมพี่อ่านเคยทาครีมกันแดดไหม
ก็ไม่เคยครับ
ไม่ค่อยอ่ะด้วยความเป็นผู้ชายคุณหมอนี้นี่เป็นข้อเสียไหมข้อแบบ
เข้าใจ ซึ่งผู้ชายก็เข้าใจครับคือจะให้ไปนั่งทาครีมกันแดด แบบผู้หญิงก็ลำบากแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีครีมกันแดดที่เขาทำไว้ให้ผู้ชายอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันครับที่ทาแล้วไม่วอกไม่มัน
อ่าฮะ
รู้สึกสบายผิวอะไรเงี้ยครับก็มันก็มีออกมาอยู่ตลอดนะครับ
อืม
ตัวผมเองก็ใช้เฉพาะเวลาไป ออกแดดดำน้ำใช่ออกมานอกใช่ครับ
กิจกรรมด้านนอก อืม อืม
อ๋อครับ คุณหมอครับมีคำถามจากคุณผู้ฟังนิดนึงแบบว่าขึ้นชื่อว่ามะเร็งเนี่ยโอ้โหพอฟังแล้วปุ๊บ
ครับ อืม น่ากลัวนะ
ยังไงเป็นก็มีความเสี่ยงจะเสียชีวิตเจ้ามะเร็งผิวหนังเนี่ยมัน ทำให้เสียชีวิตได้ไหมครับคุณหมอ
ถ้าเป็นชนิดนี้เนี่ยไม่เสียชีวิตครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นชนิดที่เป็นเมลาโนมาหรือเป็นมะเร็งผิวหนังของเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยก็จะเป็นอันที่อันตรายที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้
อืมเจ้าเมลาโนมานี่อาการปรากฏมันจะเกิดเป็นยังไงคุณหมอ
ก็จริงๆมันในคนไทยนี่มันคล้ายกับ basal cell มากเลยนะครับก็คือเป็นจุดดำครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ครับเป็นจุดดำที่ใบหน้าหรือตามตัวที่ไหนก็ได้เพราะถ้าเป็นจุดดำที่ขึ้นใหม่เนี่ยพวกนี้ก็จะต้องระวัง
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาการแบบเป็นจุดดำๆขึ้นมาที่ขึ้นใหม่แล้วก็มีอาการลักษณะที่แตกหรือขยายตัว
แตกต่างใช่
อันนี้ควรจะต้อง
ควรจะต้องให้คุณหมอดูเสมอใช่ครับ
อ๋ออย่าไปชั่งใจว่าเอ้ยหมอพูดแบบนี้เราไม่น่าจะเป็นหรอกแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคุณหมอ
ถูกใช่ครับถ้าอย่าลืมว่ามันมีเมลาโนมาด้วยซึ่งอันตรายกว่า basal cell เยอะมากครับ
อืมซึ่งสาเหตุก็มาจาก เรื่องของแสงแดดเป็นปัจจัยหลักหรือเปล่าฮะหรือว่า
ครับก็เช่นเดียวกันครับ
อืม
คือเมลาโนมาอาจจะมีพันธุกรรมมาเป็นส่วนประกอบที่เยอะ
ด้วย อืม
ค่อนข้างมากแต่ว่าแสงแดดก็เป็นปัจจัยกระตุ้นอันหนึ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนฮะ
อืมครับ
ครับ คุณหมอครับแล้วอย่างมะเร็งชนิดนี้เนี่ยที่บอกว่าทำให้เสียชีวิตได้เนี่ยในคนไทยพบเยอะไหมแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตเยอะไหมครับคุณหมอ
โอ้ในคนไทยพบค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตเยอะเพราะว่าคนไทยกว่าจะรู้ตัวมันก็มักจะใหญ่แล้ว
ครับ อืม อ๋อ ฮะฮะฮะ
อื
ครับ
ใหญ่ขนาดไหนคุณหมอ
มครับ
แต่ว่า พบน้อยเนี่ยน้อยระดับที่ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนแพทย์
ครับ
ครับ
ที่เป็น referral center 1 ปีเนี่ย อาจจะเจอมะเร็งผิวหนังชนิดนี้แค่5เคสอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับโอ้
อืม อืมอืมอืม
ครับในขณะที่ถ้าเป็นฝรั่งหรืออยู่โรงพยาบาลเอกชนที่ตรวจฝรั่งเนี่ยเราจะเจอทุกเดือนนะฮะ
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อความอัตราส่วนนี้ค่อนข้างเยอะห่างกันเยอะเลยนะ
ครับต่างกันเยอะฮะฝรั่งนี่มีไม่กี่คนในประเทศไทยใช่ไหมฮะอย่า
ใช่ใช่
รวมคนต่างชาติ ทั้งหมดแล้วอาจจะสักล้านหนึ่งใช่ไหมฮะ
ฮะ
ครับ
เราเจอทุกเดือนนี่ก็แสดงว่าโอ้มันก็เยอะพอสมควรในขณะที่คนไทย60ล้านคน
อ๋อ
ทั้งปีมีอยู่5เคสอะไรเงี้ยก็ มันก็จะประมาณนั้น
อ๋อครับครับ
โอ้ครับ อาจารย์ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าอย่างถ้าอวัยวะอื่นอย่างเช่นอ่ะเต้านมเราก็จะ
อืม
มีอาการสังเกตแล้วก็มีการตรวจหรือว่าแม้แต่ พวกดวงตาโรคร้ายแรงก็จะมีว่าอายุเท่าไหร่ต้องไปตรวจอย่างผิวหนังเนี่ยมันมีรอบหรืออะไรที่จำเป็นต้องไปตรวจไหมครับหรือว่านอกจากเราจะสังเกตตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเราพบความผิดปกติบนผิวหนังนะครับคุณหมอ
อืม
คือของผิวหนังเนี่ยเรา เขาจะมีที่เขาเรียกว่าเป็น total body mapping หรือเหมือนกับการที่ถ่ายรูปทั้งตัวแล้วก็เอาไว้เปรียบเทียบ
อืม
เป็นพื้นฐานแล้วก็เปรียบเทียบไปทุกปีครับ ถ้าในฝรั่งหรือคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายทุกปี
ครับ
ปีละครั้งเพื่อดูว่ามันมีจุดใหม่ขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับติดตามอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในคนไทยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเท่าไหร่แล้วก็อาจ
อืม
จะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น
อืมอ๋อ
คือโดยส่วนใหญ่ถ้าเรามีไฝเกินกว่า50จุด
ครับ
เรามีประวัติเป็นมะเร็งผิวหนังในครอบครัว เราเคยเป็นมะเร็งผิวหนังมาก่อน หรือว่าเรามี ลักษณะที่ ง่ายต่อการที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยพวกนี้ก็แนะนำให้มาตรวจครับ แต่ถ้าคนปกติจะไม่ได้มีเงื่อนไขดังกล่าวเหล่านี้จะไม่ได้มาทำ
อืม
photo mapping ก็อาจจะไม่ได้เป็นไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อมี photo mapping แบบนี้ด้วยเหรอครับในบ้านเรา
ครับใช่ใช่มีครับมีครับ
อ๋อโหไม่เพิ่งรู้เลยครับเนี่ย <laughs> เออเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ฟังถามมาเพิ่มเติมครับคุณหมอครับขอรบกวนนิดนึงนะฮะ ดำแต่ไม่ลอกไม่เคยลอกมีโอกาสไหมครับหมายถึงว่าน่าจะเป็นเรื่องของผิว
ดำแต่ไม่ลอกหมายถึงผิวดำ
หมายถึง ใช่อาจจะไปตากแดดแล้วผิวดำขึ้นแต่ว่าไม่มีอาการลอกเออแบบนี้มันจะเป็นโอกาส
อ๋อโอเคคือถ้าพูดถึงความเสี่ยงที่จะทำให้เป็นมะเร็งชนิดนี้เนี่ยถ้าโดนแดดจนเบิร์นแล้วมีการเปลี่ยนสีคือดำเข้มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีความเสี่ยงแล้วครับ
อืม ฮะไม่จำเป็นต้องมี ลอกผิวลอกหรืออะไรมันแล้วแต่คนด้วยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องลอกครับ ถูกครับ ใช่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 
กรณีนั้น มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถามมาเพิ่มเติมว่า pattern ของมะเร็งผิวหนังเป็นยังไงต่างกับการตกกระของสวยังไงบ้าง
คือโดยส่วนใหญ่ก็คือมันก็เป็นจุดดำที่เกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นจุดเล็กๆเนี่ยเช่น1มิล2มิลเนี่ยช่วงนั้นอาจจะดูลำบากไม่สามารถที่จะแยกกันได้สักเท่าไหร่แต่ถ้าพอมะเร็งผิวหนังมันเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันจะมีความไม่สมมาตรครับ คือ ตกกระหรือว่าเป็น เม็ดสีชนิดที่เป็นชนิดดีเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะโตแล้วก็สมมาตรไปเรื่อยๆ
อืม
แต่มะเร็งผิวหนังเนี่ยยิ่งโตจะยิ่งไม่สมมาตรมันจะมีบางด้าน
รูปร่างแปลกๆผิดปกติ
รูปร่างแปลกๆบางด้านดำบางด้านขาว
อ่า อ่า
มีหลอดเลือดแดงๆดำๆแดงๆเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นจุดสังเกต แต่คือเราก็ไม่อยากที่จะให้มันโตจนกระทั่ง
อ๋อ
เราสังเกตได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็น ดีที่สุดเนี่ยเราก็ควรจะต้องเจอหรือเห็นมันได้ตั้งแต่สัก3 มิล 4 มิล
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่เราตัดออกได้ง่าย
อืม ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่นี่น่าจะชัดพอสมควร ทำเลเซอร์ฝ้ากระบนใบหน้าเสี่ยงด้วยหรือเปล่าครับเป็นอาการเป็นพื้นฐานของความเสี่ยงหรือเปล่าครับ
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
คนละแบบกันครับ
อืม
เพราะว่าเลเซอร์ฝ้ากระเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ รังสีขึ้นไปในช่วงอินฟราเรด หรือว่า far infrared near infrared คือข้ามช่วง UV ไปหมดแล้วฮะพวกนั้นเนี่ยทำให้เกิดการไหม้ของผิวหนังทำให้เกิดการ
อืม ครับ
ระเหิดของผิวหนังแต่ว่ามันไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA เหมือนกับอย่างใน UV ครับพวกนั้นก็จึงไม่มีความเสี่ยง
อืม อืมอ๋อมันเป็นคนละ เรียกว่าคนละระดับความเสี่ยงกันว่างั้นเถอะ
ใช่คนละระดับความเสี่ยงใช่ครับ
อืม
คนละความยาวคลื่นกันฮะ
ก็น่าจะสบายใจในการที่จะไป อันนี้น่าจะเหมือนกับว่าไปทำเรื่องของการรักษาฝ้ารักษาอะไรบนใบหน้ามากกว่าเนอะ
ครับ ครับพวกกลุ่มเลเซอร์ความงามเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ม
อืม
ี UV มาเป็นส่วนประกอบครับ
อืม เป็นรังสีที่อีกระดับหนึ่งที่มีความปลอดภัยต่อร่างกาย
ครับ
ฮะคุณหมอครับอ่า อ้อนี่มีถามมาต้องใช้ครีมกันแดด ทุกวันหรือเปล่าเหมาะหมายความว่าน่าจะถ้าจะเป็นคุณหมอจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันอาการเหล่านี้ครับ
คือถ้าในคนที่มีความเสี่ยงสูงผิวขาว โดนแดดแล้วระเบิดง่ายๆเนี่ยพวกนี้ก็ควรจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันครับ
อืม คนที่
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ
เอาคนทั่วไปที่ไม่ได้ผิวขาวมากอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
คือถามเอาจริงๆ practical ก็เราก็ทำอะไรที่จะต้องออกแดด ก่อนออกแดดก็ควรจะทาเสมอ
อืมเป็นพอคุณหมอพูดมาอย่างเงี้ยหลายๆคนน่าจะเริ่มหันมา สนใจ ในเรื่องของการดูแล ป้องกันตัวเองจากแสงแดดมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้เรียกว่าสภาพอากาศเองเนี่ยไม่ว่าจะฤดูไหนนะคุณหมอเราสังเกตได้เลยมันแดดมันร้อนจนแบบบางครั้งเนี่ยถ้าเราเดินในช่วงกลางวันเนี่ยโห แสบผิวแสบอะไรเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ถึงแม้เราจะเห็นว่ามันเมฆครึ้มๆแบบเนี้ยจริงๆแล้ว
อืม
UV มันก็ไม่น้อยนะฮะ
ฮะอ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใส่เสื้อคลุมพอไหมคุณหมออ่ะพูดหลายๆคนใช้วิธีนี้เหมือนกัน
คือมันไม่เหมือนกันครับคือผ้าเนี่ยยังไงมันก็จะมีรู
อืม ครับ
ที่จะทำให้แสงเข้าอะครับ
อืม
คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นผ้าทึบสีเข้ม แล้วก็คลุมหัวก็อาจจะได้ใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผ้าโปร่งคัตตันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มันก็ไม่พอฮะ
ได้แค่กันลมกันอะไรนี้ไป
ก็มักจะต้องทาครีมกันแดดด้วย
อืม
ใช่ใช่
ลักษณะของผ้าด้วยคุณหมอผมทราบมาว่าคุณหมอมีการพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชัน Skin X ด้วยให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับแอปนี้หน่อยครับเผื่อที่จะได้นำไป ใช้ดูในชีวิตประจำวันได้มันคือแอปเกี่ยวกับอะไรครับคุณหมอ
ใช่ใช่ก็คือ Skin X Application เนี่ยมันก็เป็น เหมือนกับ passion ของทีมเราที่เป็นหมอผิวหนัง
ครับ อืม
ที่เป็นความร่วมมือของสมิติเวชกับ SCB 10X นะครับ
อืม
ก็คือเราก็อยากที่จะให้ประชาชนใกล้ชิดกับหมอผิวหนังมากขึ้น
อืม
โดยแอปนี้เราก็จะรวบรวมหมอผิวหนังที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังจริงๆจาก
อืม
ทั่วทุก โรงพยาบาลในประเทศไทย
อืม
ไม่ได้แบ่งว่าจะเป็นของที่ไหนก็คือหมอผิวหนังถ้าสมมุติว่า เราดู ปริญญาดูความเชี่ยวชาญของคุณหมอแล้ว อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะเป็นหมอผิวหนังได้เราก็จะรับเข้ามาในแอปเพราะฉะนั้นเรามีหมอผิวหนังที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง200กว่าคนนะฮะ
อืมจะทำหน้าที่อะไรบ้างครับคุณหมอ
ก็เวลาที่คนไข้มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดีมีจุดใหม่ๆสงสัยว่าไอ้นี่จะเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นสิวหรือว่ามีปัญหา เรื่องผิวหนังหรืออยากจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับผิวหนังเนี่ย
อืมฮึ
จริงๆยอมเสียเงินแค่ไม่เท่าไหร่เนี่ยเราได้ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ
อืม เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการไปให้คำปรึกษานะคุณหมอครับอ่ะ
ครับ ใช่ อย่างไรก็ดีเนี่ยการปรึกษาแพทย์ทางออนไลน์สำหรับมะเร็งผิวหนังเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นอะไรล่ะครับเหมือนกับการวินิจฉัยขั้นสุดท้าย
อืม ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่จะไกด์คนไข้ในขั้นแรกๆได้ว่าอันนี้มันจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม เหมือนกับว่าจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นอย่างน้อยก็ชัดมาอีกระดับหนึ่งไม่ต้องตัดสินใจเองว่าใช่หรือไม่ใช่นะคุณหมอฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้รักษาได้ทันที
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเป็นมะเร็งผิวหนังจริงๆเนี่ยมันก็ต้องตัดสินกันที่เจอหน้าแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อครับมันก็ต้องทำที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในถ้าสงสัยอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยแอปพลิเคชัน Skin X เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะช่วย ให้คำตอบกับเราได้ง่ายๆเบื้องต้นใช่ครับ
เบื้องต้นนะคุณหมอนะ ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับที่มาให้ความรู้เรื่องของมะเร็งผิวหนังแล้วก็เราหนุ่มๆอย่างผมกับพี่อั๋นน่าจะ ใส่ใจในเรื่องของระวังแดดกันมากขึ้น
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับ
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 ขอบคุณครับหมอครับ
ผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรนายแพทย์สาโรจน์สุวรรณสุทธินะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเส้นผมโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับก็
สวัสดี